พริกน้ำปูนะฮะ หมดมาเหมาะเหกำ นี่ อย่างคือ เมนูนี่นะครับไอโอบัดได้เนี่ยเมินแล้วนะครับนอน้ำพริกน้ำปูนะครับของกินเมืองเหนือบ้านเฮานะครับนอก็จะมีพริกหนุ่มพริกแดงหอมขาวหอมแดงนะครับ ไอโอก็จะมาคั่วให้มันสุกนะครับคั่วกับกระทะเนาะวันนี้ฝนตกไอโอมาได้ดังไฟนะครับเอาเอาคั่วกับกระทะคั่วกับเตาแก๊สไว้ก่อนนะครับเนาะส่วนจีนนะครับไอโอก็จะมักมักแล้วเอาย่างนะครับเอาย่างในเตานะครับเตาลมร้อนนะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับสบายๆเลยนะครับเนาะหลังจากนั้นครับพริกเดี๋ยวโอคั่วมันเย็นแล้วไอโอก็จะเอาพริกนะครับมาตำเพื่อมาแหลวๆกับใส่น้ำปูน้ำปูเขานี่มาถึงดำคือเลือครับ <laughs> ดำแล้วมากินล้ำนะครับเนาะนะครับเอาไอโอครับน้ำพริกน้ำปูนี่เขาเอายำนอได้ก่อนครับเอายำได้ครับนะเป็นน้ำพริกน้ำปูได้ถ้าเหลือเขาก็เอาไปยำกับนอก็ได้นะครับเนาะมันสูตรเดียวกันนะครับเนาะน้ำพริกน้ำปูกับจิ้นย่างครับพ่อแม่พี่น้องมันตึงคือตึงเหมาะครับก็จะมีผักลวกครับมีผักแคบมีบะเขือนะครับมีกะหล่ำนะครับแล้วก็มีกระเจี๊ยบนะครับก็ว่ามะเขือหมื่นนะครับมีผักทำลายยักษ์บอกคงบอกแข้งนะครับเนาะมักผักอันยังก็เสาะหาสันหากันมาลวกกันได้เลยนะครับจะกิน ลวกก็ได้กินสดก็ได้แล้วแต่นะครับนอลวกผักดังแล้วนะครับสุกแล้วไอโอก็จะมาดูจีนนะจีนเขาก็สุกปอดิบปอดีครับพร้อมขึ้นขันโตแล้วครับน้ำพริกน้ำปู มอเมาะนะครับของกินเมืองเมืองมันเฮาครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมันตึงคือตึงเหมาะกินกับผักนึ่งผักลวกครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพี่น้องพี่น้ำปูนะฮะ หมดมาเหมาะให้กำ นี่ อย่างคือ นี่คือมืด น้ำคือจะจ้า กะหล่ำครับจะหวานหวาน อืมเหมาะเหมาะมะเขือ เขือยาว ลวก อืม อืม จะหวานมาก หวานเหมาะ อืม อืม สุดยอดพี่น้ำปูมันนี่ ลองตำมาพอนะครับพี่น้ำปูสูตรที่โอนะฮะ เหมาะเลยอืม เริ่มแข้งกับหมอ อืม อย่างเหมาะอย่างคือเลย กระจิ้มนี่ กินยังเหมาะขนาด อืม อืมดูหัวมือครับหมอมาหมดถึงกำ นี่ แน่นแน่นเหมาะเหมาะถึงปัจจัยจิ้นลาบถึงปัจจัยจิ้นซาแต่เป็นน้ำพริกน้ำปูกับเหมาะนะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยยังคือ อืม อืมอืม มาจุ้งอืม